ขอบคุณนะท่านจันทร์ตึงใจ ต่อไปจะเป็นท่านตวง แล้วต่อจากท่านตวงจะเป็นท่าน พิเชษฐ์สุนทรพิพิธนะครับ แล้วถัดจากนั้นจะเป็นท่านพันตำรวจเอกนรินทร์บุษยวิทย์นะครับ สามท่านนะครับ เชิญท่านตวงก่อนครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมตวง อันทชัยสมาชิกวุฒิสภาครับผมเรียนท่านประธานอย่างนี้ว่า ความจริงเรื่องของการถ่ายทอดสดเนี่ยผมคิดว่าจำเป็นที่จะต้อง ได้ ท่านประธานได้โปรดใช้ อำนาจหน้าที่ที่ท่านพอมีอยู่เนี่ยได้ประสานให้ถ่ายทอดเพื่อสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชน เพราะการแก้ปัญหาข่าวนี้เนี่ยลำพังพวกเราเองไม่สามารถแก้ได้ ต้องเป็นความยินยอมพร้อมใจและเห็นพร้อมของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศด้วย มันไม่มีช่องทางอื่นใดนอกจากการสื่อสารผ่านสื่อทั้งวิทยุและโทรทัศน์ซึ่งผมยังเห็นด้วยว่าจำเป็นที่จะต้องมีการสื่อสารถึงพี่น้องประชาชน การที่จะไปประชุมเป็นความลับแล้วมาแถลงข่าวแล้วบอกว่านี่คือสูตรสำเร็จในการแก้ไขปัญหาของประเทศนั้นผมคิดว่า เรื่องนั้นอาจจะเป็นเพียงจินตนาการก็ได้เพราะฉะนั้น เบื้องต้นเนี่ยผมเรียนท่านประธานว่ามีความจำเป็นที่ต้องสื่อสารกับพี่น้องประชาชนผ่านช่องทางที่เรามีอยู่แล้ว ประการที่สองผมเรียนย้ำท่านประธานว่า
ตัวนี้ไว้ทำอะไร
ท่านประธานคงเป็นที่ประจักษ์ ท่านสมาชิกทั้งหลายคงเป็นที่ประจักษ์ว่าจากเมื่อวานนี้จนถึงวันนี้เนี่ย เราได้ค้นพบที่ผมคิดว่ามันตรงกันก็คือว่า
แล้วมันจะกลายร่าง
วันนี้สิ่งที่เป็นวิกฤตของประเทศ
เหมือนวิญญาณของเราเหมือนกัน
ที่เห็นตรงกันเลยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมืองโดยเฉพาะเรื่องการเมือง
ที่คือเป็นจะกลายร่าง
ที่เราไม่สามารถที่จะดำเนินการตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญได้
เออที่นี่มันพะวง
เช่น เราไม่สามารถที่จะเลือกตั้งได้ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ เราไม่สามารถที่จะ แต่งตั้ง สรรหารัฐบาลได้ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญภายในเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญ แล้วเราไม่เคยมีนายกรัฐมนตรีสิ้นไปในขณะที่รักษาการนายกรัฐมนตรี และเราไม่เคยมีในบทบัญญัติรัฐธรรมนูญที่เขียนว่าให้มีรักษาการรักษาการรักษาการผู้ปฏิบัติหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรี ที่มีคำถามว่ายังมีอำนาจที่จะต้องเป็นผู้รักษาการตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญนี้ได้หรือไม่ร่วมกับกกต.แล้วเราก็ยัง มองไม่เห็นว่าจะมีการเลือกตั้งขึ้นใหม่อีกกี่ปีกี่เดือนในอนาคตข้างหน้า ทั้งหมดที่ผมกราบเรียนท่านประธานที่จะไม่ซ้ำก็คือว่า คำถามผมถามไปยังท่านประธานผ่านไปยังพี่น้องประชาชนที่พอจะรับฟังได้ก็คือว่า มันคือส่วนหนึ่งของ วิกฤต ที่เราไม่อาจจะเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญครอบคลุมทั้งหมดได้หรือไม่ แต่รัฐธรรมนูญได้เขียนช่องทางวิกฤตแบบนี้ ที่ไม่อาจจะเขียนรายละเอียดไว้ในรัฐธรรมนูญไว้ในมาตราเจ็ด ให้รองรับว่า หากไม่มีบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ในการแก้ปัญหาที่ผมได้กล่าวที่ได้กราบเรียนท่านประธานไปแล้ว ให้ถือว่าแนวทางธรรมเนียมปฏิบัติที่เคยทำมา และที่ได้ตัดสินใจไว้นั้น มันคือการดำเนินการตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ผมย้ำกับท่านประธานว่า วิกฤตคราวนี้เนี่ยคนไทยต้องตกผลึกร่วมกันสังคมต้องตกผลึกร่วมกัน ข้อเสนอของผมเพิ่มเติมจากเมื่อวานมีดังต่อไปนี้ท่านประธานครับ ประการแรกผมเห็นว่าวิกฤตครั้งนี้เนี่ยโดยลำพังของวุฒิสภาเนี่ย ไม่อาจจะแก้ปัญหาของชาติที่สลับซับซ้อน อันเป็นกลไกสำคัญ ท่านประธานพูดเมื่อเช้าท่านทราบชัดเจนว่าเราทำไม่ได้ ท่านประธานไม่อาจจะเสนอนายกรัฐมนตรี ที่เป็นไปตามมาตราเจ็ดที่เราชอบพูดถึงไม่ได้เลย แต่นายกรัฐมนตรีที่พูดถึงที่จะต้องมีในวันนี้ของประเทศไทยนั้น จะต้องเป็นความยินยอมพร้อมใจของผู้คนที่อยู่ในชาติบ้านเมืองทั้งหมด อันประกอบไปด้วย กลไกของฝ่ายนิติบัญญัติ กลไกของฝ่ายบริหารกลไกของฝ่ายตุลาการ ที่เป็นเสาหลักของระบอบประชาธิปไตยที่เหลืออยู่ ฝ่ายนิติบัญญัติที่เหลืออยู่ก็คือวุฒิสภา ฝ่ายบริหารที่เหลืออยู่ก็คือรัฐบาลรักษาการที่ท่านประธานได้กรุณาประสานไปแล้ว ที่อยู่ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ที่อยู่ตามพระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดินปีสามสี่มาตราสิบวรรคสี่และวรรคห้า และฝ่ายตุลาการที่เหลืออยู่ ท่านประธานยังพูดไปถึง องค์กรอิสระและองค์กรตามรัฐธรรมนูญที่มีอยู่ที่เป็นผู้ใหญ่ของบ้านเมือง ผมเรียกร้องผ่านท่านประธานเพิ่มเติมว่า วันนี้มีความจำเป็นที่ฝ่ายต่างๆในสังคมจะต้องลุกขึ้นมาใช้วุฒิสภาเป็นเครื่องมือ เป็นเวทีที่จะได้หาทางออกร่วมกัน ต้องเป็นความยินยอมพร้อมใจอย่างจริงจังและจริงใจ รวมไปถึงคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะท่านประธานพูดถึงผมเห็นด้วย รวมไปถึงอย่างเมื่อวานท่านประธานครับ ท่านประธานได้กรุณาให้ลุงกำนันสุเทพ ได้เข้ามาที่สภาไม่ได้เข้าในห้องนี้นะครับ เข้ามาในบริเวณสภา ผมก็ถือโอกาสนี้เป็นข้อเสนอผมผ่านท่านประธานได้โปรดวินิจฉัยว่า ควรจะต้องเชิญพี่น้องนปชได้มาคุยกับท่านประธานด้วยเหมือนกัน ใช้พื้นที่เดียวกันเวทีเดียวกันจะได้เห็นว่าเราคือสะพานกลางที่จะนำผู้คนเข้ามาพูดคุยเพื่อหาทางออกของประเทศ เราหวังว่า คนไทยจะได้หันเข้ามาคุยกันก่อนที่ชาติบ้านเมืองจะเสียหายไปมากกว่านี้ เราไม่มีงบประมาณใช้ครับ การลงทุนของประเทศได้หยุดชะงักหมด ทั้งเศรษฐกิจมหภาคทั้งเศรษฐกิจจุลภาค ประเทศได้เผชิญกับภาวะวิกฤตเรื่องเศรษฐกิจนี่น่าตกใจมากท่านประธานครับ ประการที่สอง ผมคิดว่าสังคมโดยรวม ที่ผมได้กราบเรียนท่านประธานเนี่ย คำถามผมก็คือว่า เราจะใช้สภาตรงนี้ที่เป็นทางเลือกทางออกให้เป็นพื้นที่หลังจากท่านประธานได้คุยแต่ละส่วนแล้วเนี่ยได้เป็นพื้นที่เหมือนทุกคนได้มานั่งในห้องนี้แล้วคุยกัน ออกจากห้องไปแล้ว ต้องได้รัฐบาลที่ทุกคนยินยอมพร้อมใจ วุฒิสภาโดยท่านประธานและท่านสมาชิกวุฒิสภาก็จะเป็นเพียงคนนำไปกราบบังคมทูลเท่านั้น นายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีจะต้องไม่ใช่ข้อเสนอของฝ่ายสมาชิกวุฒิสภา แต่จะต้องเป็นข้อเสนอของผู้คนในสังคมทุกภาคส่วนทุกสีทุกคนที่เห็นว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องมีรัฐบาลอย่างนี้ ผมเชื่อว่าท่านประธานเองก็พร้อมที่จะเป็นสะพานเดินไปสู่เส้นทางนั้น ประการที่สามที่ผมอยากจะเรียกร้องผ่านท่านประธานณเวลาวิกฤตตรงนี้ ท่านประธานจะเห็นได้ชัดเจนว่าเรามีปัญหาเรื่องความมั่นคงความปลอดภัยทั้งภายในประเทศ ทั้งระดับชาติและระดับบุคคล วันนี้ชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน รวมทั้งองค์กรต่างๆนี้ล้วนแต่อยู่ภายใต้วิกฤตน่าสงสารมาก เราโดน อาวุธสงครามไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ระเบิดอาวุธปืนเป็นเรื่องปกติ นิดเดียวท่านประธานจะจบแล้วครับ
เชิญครับเชิญครับ
ผมเรียกร้องไปยัง ทหารและตำรวจโดยผ่านท่านประธานว่า ท่านจะใช้อำนาจที่มีในมือ ออกมาปกป้องคุ้มครองประชาชนผู้บริสุทธิ์ได้อย่างไร ท่านจะปกป้องคุ้มครององค์กรสื่อมวลชนที่โดน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า คนที่เห็นต่างที่โดน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ได้อย่างไร ท่านจะใช้อำนาจที่มีอยู่ ในการดำเนินการกับผู้กระทำการเหล่านี้อย่างเด็ดขาดและจริงจัง มากกว่าที่เป็นอยู่ได้อย่างไร ท่านจะเดิมเนินมาตรการในเชิงรุกที่เป็นอยู่ให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างไร สุดท้ายท่านประธานครับ ผมเรียกร้องผ่านท่านประธานไปยังองค์กรที่เกิดขึ้นจากรัฐ รัฐบาล ที่ ไม่มีแล้วเป็นรัฐบาลรักษาการเช่นสอรส ถึงเวลาหรือยังที่จะต้องยุติบทบาทได้แล้ว เพราะไม่สามารถปกป้องคุ้มครองรักษาความสงบเรียบร้อยของพี่น้องประชาชนได้เพราะกระทำตัวที่ไม่ได้ปกป้องคุ้มครองแต่กระทำตัวเอง เป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศเสียเอง ออกมาข่มขู่ประชาชนทุกวันข่มขู่สื่อมวลชนทุกวันข่มขู่ทีวีทุกช่อง
ชาร์จแบตปะ
ผมว่าพอแล้วครับ ไปทำอย่างอื่นเอากลไกเหล่านี้ไปอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้เดินทางมาหาทางออกร่วมกัน
ได้อายตายละ
ท่านประธานครับผมคาดหวังว่าสิ่งที่ท่านประธานได้ทำในวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับชาติบ้านเมืองน่าจะเป็นทางออกทางหนึ่งที่เลือกที่เหลืออยู่สำหรับคนไทยครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณท่านท่านตวง